สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วนะครับช่องบ่าวเกริก ชาแนล นะครับมื้อนี้บ่าวเกริกสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งอาณาจักรหนองแต้นะครับ เป็น อี พี สองนะครับ อี พี ที่สองนะครับ ว่าหนองแต้นะครับ เราสิมีอหย่างแน่นะครับ มีที่เด็ดอหย่างแน่ เราปลูกอย่างแน่ เราเลี้ยงอหย่างแน่นะครับ ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้องไป ครับพี่น้องผมจะ พ่อแหล่นะครับพายางเบิ่ง สวนนะครับ ว่ามีอหย่างแน่นะครับเนาะไปไปเลยกันเลยพี่น้องไป อันนี้บักซีดาครับบักซีดา นี่
เบิ่งเอ่อ บักสีดา
ซีดากิมจูครับ
อ่า นี่ก็คือต้น เพิ่นว่าบักสีดากินจุคือว่าละ
ครับ
นี่ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานกิน
ปลูกปลูกกินด้วยเหรอครับว่ามันปลูกขายกันบ่
กินบ่ได้ปลูกขาย
อ๋อ
ปลูกพอได้กิน ก็มีหลายต้นอยู่
ครับ
มองหันมองนี่ไป
ครับนี่ต้น อืม
นี่
พันธุ์กิมจูนะครับ นี่กำลังเป็นหน่วยครับเนี่ยฮอ
กำลัง ห่อไว้บ่ให้มัน
ครับ
หมดแมงเจาะ
อืม
มาเป็น
ไป
ต้น
ไปต่อครับ
ต้นไม้นี่ก็ผมก็ปลูก ยังบ่ทันได้ถึงปีมันก็ได้ได้ซ้ำนี้
อ๋อ นี่เป็นสวนครับสวนดอกม่วงครับ ไป อันนี้จะเป็นต้น ต้นยางกระตาต้น
ต้น
พะยุง
ต้นพะยุง
ครับพี่อันนี้เป็นต้นพะยุงพี่น้อง
ต้นไม้
ต้นพะยุง ปลูก ท่านโดนป่ะครับเนี่ยมันพอปีแล้ว
ได้ ยังวันถึงปีได้ แปดเดือนแล้ว
อ๋อได้แปดเดือนแล้วครับพี่น้อง
เออต้นนั้น
อันนี้เราจะปลูกต้นกล้วยแซมไปน้ำนะครับ
ปลูกต้นกล้วยแซมไว้พอได้เป็น
ครับ
โฮม
อืม
น้ำแรง
ครับ มันก็จะ เกื้อกูลพึ่งพาอาศัยกันทำให้เป็นร่มเงาให้กันนะครับต้นพะยุงจะสูงแล้วต้นกล้วยก็สิจากต้นก็ครับแต่ต้นพะยุงเนี่ย
ต้นพะยุงเนี่ยสามพัน
อ๋อต้นพะยุงนี่สามพันนะครับพี่น้องเนี่ยสามพัน สามพันต้นครับ
ปลูกไว้
อืมปลูกระยะห่างเท่าไหร่นะครับ
ปลูกระยะห่าง อ่าความความกว้างมันนี่ สามเมตร
สามเมตรนะครับ
สามเมตรกับสี่เมตร
อืม สามคูณสี่เมตรนะครับ อ๋อ นี่ครับพี่น้องสวนเราครับ อืม นี่ครับ มันกำลังสีใหญ่นะครับเราถือฝน ปลูกมาได้พอปีอยู่ครับ
รอดหัวเป็น
ครับ
สวนเลี้ยงงัว
อ๋ออันนี้เป็นสวนหญ้าแล้วครับสวน
สวนหญ้า
หญ้าสวนเลี้ยงงัวแล้วครับพี่น้องครับ
เลี้ยงงัว
ครับ
พื้นที่เฉพาะหม่องเลี้ยงงัวน่ะสิบแปดไร่
อ๋อสิบแปดไร่ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ
เอาไว้
ครับ
เลี้ยงงัว
อืม ก็สิเป็นหญ้าปลูกแหน่หญ้าธรรมชาติแหน่นะครับ
ธรรมชาตินะ
ครับ สลับกันไปนะครับพี่น้อง มองมองนี่จากไร่ครับเนี่ยครับปลูกหญ้านะ
สิบแปดไร่ครับทั้งหมดที่ว่าจะหม่องเลี้ยงงัว
สิบแปดไร่ อ๋อสิบแปดไร่ครับ ปกติยาวสุดพุ่นครับ เป็นขี้งัวป่ะครับขาวๆป่ะ ครับ ปลูกไว้ให้งัวแล้ว งัวเราก็หลายตัวอยู่ครับไปไปเบิ่ง คอกงัวกันครับ อันนี้เป็นคอกงัวนะครับเนี่ย
อันนี้เป็นคอกงัว
อืม นี่ครับคอกงัว งัวจากตัวครับแต่
งัวก็มีอยู่ เจ็ดตัว
อืมงัวเจ็ดตัว งัวเจ็ดเจ็ดตัวเป็นงัวหูยาวนะครับงัว สายพันธุ์อย่างครับ
งัวบาซิน
บาซินนะครับ
ครับ
อืม
เลี้ยงงัวบาซิน
ครับ นี่เป็นนายห้อยแล้วนะ นี่ทุ่งนาครับ
นั่น
ให้นาแล้วครับเนี่ย
ในน้ำนั่นก็สาน้ำไปสาน้ำบ่
ไป
ไปสาน้ำ
ไปเบิ่งสระน้ำมาสั่นครับไปเบิ่งสระปลาเราปล่อยปลาไว้ ครับ ครับ
นี่
อันนี้เขา
ปลูกข้าวเจ้ามะลิ
อ๋ออันนี้ข้าวเจ้ามะลิครับพี่น้อง
ปล่อยปลาเลี้ยงในน้านี่หมดแล้วนะ
เออ
เพิ่นเอา
เราเราปล่อยเราปล่อย
เอามาลง ลงปลาไว้แล้ว
ปลานะครับปล่อยปลาอยู่ใน ให้เขานะครับ
เพิ่งเพิ่งเอาลงเพิ่งเอาลง
อืมเพิ่งปล่อยลงมาสั่นครับ อันฝั่งนี้จะเป็นข้าวมะลิอันนี้ก็มะลิกันป่ะครับหรือว่าเขา
นี่ก็ของมะลิ
อ๋อฝั่งนี้ก็เป็นมะลิกันครับ นะครับ อันนี้ก็เพิ่งตัดหญ้าครับ เพิ่งตัดหญ้า หญ้าที่เกิดไว้ครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก นะครับ นี่เราปล่อยปลาด้วยครับปล่อยปลาอยู่ ในไฮเข่าเลย
หลายพันตัวเอาลง
อืม
เป็นหน้าก็ เลี้ยง
หลายพันตัวท่านครับ ส่วนเขาสิได้เกี่ยวนะครับ ปลากระสีใหญ่พอดีพอกันพอดี นะครับอันนี้ก็กำลังงามครับเขา นะครับ ถือปุ๋ยนะครับ อืมอันนี้เป็นบ่อบ่ครับบ่อปลาบ่
บ่อปลา
อ๋อนี่บ่อปลาแล้วครับพี่น้อง ปล่อยปลาอย่างนะครับเนี่ย
ทุกอย่าง
ปลาทุกอย่าง
ผสมผสานกันหมดมีหมดทุกแนวปลา
อ๋อ
ปลาพื้นบ้าน ก็หลาย
ครับ
มีหลายปลาพื้นบ้าน
ปล่อยปลาทุกอย่างเลยท่านครับ
หลายปีแล้วน้ำมัน
นะครับ อันนี้เฮ็ดอัน
นี่
โครงการยังนะครับนะครับ
โครงการที่เฮ็ดไอ้เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่
อ๋อ
เลี้ยงเฮ็ดคอกไก่ในน้ำ
อ๋อเราจะเฮ็ด
ในน้ำ
ไก่พันไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ เราขึ้นโค้งไว้แล้วครับเนี่ยเราจะเฮ็ดไก่พันไข่ว่าซั่น ครับ อืมนะครับ สระปลาแล้วเนาะครับเนาะ อันนั้นบักพร้าวป่ะครับเนี่ย
อันนี้ปลูกอ่าข้าว
อันนี้นะครับอินทผลัมเด้อ
อินทผลัม
โอ้เรามีหอดอินทผลัมนะครับพี่น้อง
เอ่อมีแนวทุแนวแต่ว่าหั้งบ่หลายก็ทุให้มีทุกอย่าง
อืม อันนี้ก็เคี้ยบักบักฟักเลยครับ
นะ
บักแฟงพี่น้องครับ เคี้ยบักแฟง อืมนี่นะบักพร้าวกำลังใหญ่ครับ นะครับ สระน้ำแล้วครับคลองน้ำ ครับยาวไปหอดพุ่นเลยครับ
สระเนี่ยที่เฉพาะ ตัวสระนี่เจ็ดไร่นะ
อ๋อเนี่ยสาแล้วเจ็ดไร่เลยครับพี่น้องนะครับ
ป่าอยู่ด้วยเนี่ย ว่า เนี่ยที่ เฉพาะมีน้ำนี่เจ็ดไร่
อืมเจ็ดไร่ครับเราปล่อยปลาสู่แนวครับ ปลาที่กินได้เราปล่อยสู่แนวเลยครับ ผสมผสานกันไป นะครับ ได้เอาแง่มันกินดูป่ะครับเนี่ย
ได้ให้ เรื่อยอยู่
อืม ให้เงี้ยเรื่อยๆเงี้ยก็จะเป็นห้ำเป็นหัวหานสิแล้วเนาะครับ
เป็นห้ำเป็นหัวอาหารนี่แหละ
ห้ำแน่หัวหานแน่แหละครับสับสลับสับเปลี่ยนกันไป
กำลังขึ้นขันมันเอาหัวอาหารมาปล่อยลง
อืม
สูงไป
ครับ ถัดไปนี่ก็เป็นแปลงผักป่ะครับนะครับ
ผัก
โอ้เราปลูกผักก่อนพี่น้อง
ผักค่อยแล้ว
อันนี้เป็นหอม ครับอันนี้ข้างบักทั่วครับนะครับ ข้างบักทั่ว กำลังสีใหญ่ครับท่านได้มีหน่วยดอก นะครับ เป็นดอก อันนี้จะเป็นแปลงผักแล้วครับ ผักหอมแบ้งนะครับเนี่ย นะครับ แปลงผักแล้วครับ นะครับสองฝั่ง แปลงผัก โอ้บุญหลับพี่น้องสระน้ำแล้วครับบุญเลย ยาวบุญหลับไปฮอดพุ่นอันนี้เป็นให้เขาแล้วต่ออีกครับบุญ ที่ว่าแม่นหน่อยหน่อยได้ครับเนี่ย ที่เราหลายครับ นะครับ บุญ สระน้ำ ไปไปเบิ้ง ยางเลาะเบิ้งอีกครับ อืม นี่ก็จะเป็นไร่ข้าวครับเราก็ปล่อยปลาครับมันอันนี้ก็เป็นอีกฝั่งทางนี้นะครับเนาะ นะครับ นี่จะเป็น ต้นบักม่วงครับ ม่วง นี่ยังว่ามีครับว่าเป็นหนาม่วงนะครับ อันนี้แบบขี้เคี้ยนะครับหน่อย อืม นี่ครับ ขี้เคี้ยกำลังเป็นดอกคือกันครับเนี่ย มีสูแนวครับแล้วปลูกครับปลูกกิน หมดแล้วครับ กำลังใหญ่ครับ หมดแล้วพี่น้องสาน้ำเนาะ นี่ครับ มันเป็นรูปตัวยูเนาะครับเนี่ยสาน้ำเนี่ย เราขุดเป็นตัวยูครับพี่น้อง ไปเบิ่งให้เขาครับอีก โอ้ทีเราหลายเด้ครับพี่น้อง นะครับ นี่ก็เป็นฝั่งของให้เขา นี่ครับ นี่ก็ตัดหญ้าออกจากเขาแล้วครับนะครับ
ปลาหญ้า เป็นที่นะเลี้ยงปลาหมดแถวน่ะ
อ๋อ
ปลาปล่อยไปเลี้ยงไว้
นี่ครับ เป็นที่นาสันครับเราเรียกเลี้ยงปลาครับเลี้ยงปลาไปเลยครับนะครับ อืม นี่ครับอันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ
นี่ต้นมะขามเทศ
โอ้ต้นมะขามเทศพี่น้อง นี่ครับ
หวาน
มะขามเทศหวานท่านครับ มันจะเป็นหน่วยช่วงพุ่นแหละนะครับเนาะ เดือน ปีใหม่แล้วพุ่นแหละครับปีใหม่ ที่เริ่มเป็นดอกกันแล้วครับเนาะมกรากุมภานะครับ นี่อีกนี่ครับสาเรา ออกมาฮอดปีได้ครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น รายละเอียดของสานะครับเนาะ ของกรมพัฒนาที่ดินครับเป็นมา ดำเนินการให้นะครับ นี่เป็นบักกอบักฮุ้งครับนะครับ บักฮุ้ง ต้น ต้นต้นพันธุ์ใหญ่ครับอันนี้ อันนี้ก็กล้วยนะครับกล้วยน้ำว้านะครับเนี่ย นี่ครับกล้วยน้ำว้าแล้ว ต้นว่านี่ก็ต้นบักอีหุ่มเนาะครับเนี่ย บักอีหุ่ม
กล้วย
ครับ โอ้แบบพี่น้องกล้วยเราครับกำลังเป็นเคี้ยครับนะ ใกล้สิแก่แล้วครับเนี่ย หมดละ ใกล้สิแก่แล้วครับหลายต้นหลายเคี้ยอยู่แล้วหมดครับ อยู่ทางไหนบ่ครับ อ๋อ
นี่ ต้นงิ้วน้ำนะกันผู้ใด เนี่ยเฮ็ดผิดศีลผิดธรรมก็คือได้ขึ้นต้นงิ้วน้ำ
<laughs>
<laughs>
เบิ่งแล้วพี่น้องต้นบักนิ้วน้ำ
เป็นน้ำยังมหาศาลเลยครับเนี่ยเป็นตาย่านอยู่
<laughs> พูดละพี่น้องบางนามันดูล่ะ มาปลูกของต้นบักนิ้วน้ำแล้วพุ่น
ต้นงิ้วน้ำหลายหลายต้นอยู่
เออเพราะว่าผู้ใดผิดศีลธรรมผิดลูกผิดเมียเฮ็ดบ่ดีสิได้ปีนนี่แหละพี่น้องตายไปแล้วว่าซั่นครับนี่ พูดละครับ <laughs> อ่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับเนาะ ไป อันนี้เรากำลังสูบน้ำใส่เขาอยู่ครับเนี่ยครับ กำลังสูบน้ำใส่เขาอยู่ นี่ครับสูบจากสระนี่แหละครับเนี่ย สระลูกนี่ครับ นี่ครับ
หลายลูกแล้วแต่แค่ย่างมันนี่สามลูก สี่ลูกแล้วนะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นอีกลูกที่สี่นะครับอีกลูกที่สี่ ครับ นี่เราก็จะสูบครับใส่เคียงสูบนะครับใส่ท่อผ่านท่อมานะครับ เวลาไปใส่เขาครับ เขาให้พุ่นนะครับเนาะพุ่น ครับ อันทางนี้ก็ได้ปล่อยปลาป่ะครับเนี่ย
โอ้ย ปล่อยปลาเนี่ยปล่อย
อืม
ปลา
อืม เราปล่อยสู่ให้ครับพี่น้อง
ปล่อย
นะครับ
ปล่อย แบบ ปล่อยว่างั้นมาปล่อยแบบคนมาปล่อยหลายคันรถเอาเขามา ลง
อ๋อ เราปล่อยหลายพันรถแล้วท่านพี่น้อง
ปล่อย
รถผู้ใดมาขายแล้วก็ซื้อคันใดมาขายแล้วก็ซื้อปล่อยนะครับ ให้เขาแล้วครับ พวกเราพี่น้องเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศดูพวกเราครับ งามเด้พี่น้องพวก โอ้นะเมื่อนกบินพวกเราครับ บรรยากาศ สุดยอดครับสุดยอด เย็นสบายนะครับ โอ้ตรงวิวเรา บรรยากาศดีนะครับเนี่ย เย็นสบายเลยครับ เข้าจากให้นะครับเนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดเขามะลิอยู่ใน สิบไร่
โอ้ข้าวมะลิสิบไร่พี่น้อง
สิบไร่
เฮ็ดเฮ็ดแต่มาข้าวมะลิติครับข้าวข้าวเหนียวบ่ได้เฮ็ดติ
เฮ็ดแต่เขามะลิ ข้าวเหนียวเฮ็ดอยู่หม้องอื่น
อ๋อข้าวเหนียวเราเฮ็ดอยู่ไร่อยู่บ้านพี่น้อง อยู่ไร่อื่นครับ หม่องอื่น นี่ครับ โอ้ นี่ครับเราก็สิสูบน้ำนะครับเนาะ สูบมาใส่ให้นี่ครับ ไม่ค่อยมีน้ำสั่น ครับ โอ้บรรยากาศเราครับ เราก็สิสูบพุ่นละครับจากพุ่น นะครับเนาะ มาตามท่อนะครับมา อ่า นะครับมาใส่ให้นี่ ครับ ไปครับ ย่างต่อไปเลย โอ้โหเลยเข่าแล้วครับ อันนี้ก็น้ำเต็มเพราะเราเราต้องใส่น้ำมันหลายๆครับเพราะว่าเราเลี้ยงปลาไปน้ำ เลี้ยงปลานะให้เขานะครับ ไปย่างต่อพี่น้องมาเนี่ย แปลงหญ้าเราหมดเลยพี่น้องเอ้ย หมดเลย ครับ
นี่อันนี้บ้านเฮานี่บ้านเฮานี่เอิ้นหญ้าหวานนี่
อ๋อนี่ครับ
แต่ที่จริงอะเขาเอิ้นหญ้าเอ่อพันธุ์อิสราเอลพุ่นน่ะ
อ๋อ
มาจาก ต่างประเทศ
นี่ครับ
เขาปลูกไว้อย่างเงี้ย
เนี่ยสายพันธุ์มาจากต่างประเทศด้วยกันพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้งามว่าวิวทิวทัศน์พี่น้องเอ้ย นี่ครับ อันแปลงหญ้านี่จากไร่นี่ครับเนี่ย
แปลงหญ้านี่สี่ไร่
อ๋อเราปลูกสี่ไร่พี่น้องเนี่ยแปลงเนี่ยสี่ไร่เท่านั้น
ซื้อ ซื้อเพิ่นมาปลูกนี่ ครับสองข้อนี่ตกไปสองบาท
อ๋อ
ถือข้อละบาทเพิ่นว่าข้อละบาทน่ะ
ครับ
บัดนี้กว่าสิส่งมาให้เรานี่ตกไป สองบาท
อืม
แต่ละข้อ
ข้อ
ข้อนึงก็แค่ นิ้วมือเท่านั้น
อ๋อ
น้อยๆเดียว
ครับ เราซื้อกิ่งกิ่งพันธุ์มันมาครับเป็นข้อข้อละบาทนั่นครับตัวข้อละบาท ทอนิ้วมือเขานี่แหละครับเอามาปลูกมาเพาะไว้นะครับ นะครับ
ครับ ขยายพันธุ์ออก
ครับ โอ้บรรยากาศ งามบ่พี่น้องไปอยู่ต่างประเทศเลยครับเนี่ย ครับ อันนี้สำหรับหญ้านะครับเนาะไปต่อไปก็สิเป็นอหย่างครับหมูคอกหมูนะครับเนาะ พาพี่น้องไปเบิ่งคอกหมูต่อครับบัดนี้
เตาถ่านเด้อนี่มันนี่เตาถ่านเด้อ
อ๋อ เตาถ่านพี่น้องครับ เบิ่งเตาถ่านแล้วครับเนี่ยครับ นี่ครับเตาถ่าน เฮ็ดเตาถ่านครับเนี่ย เผา เวลาที่เผากระดัง
ไฟมันเป็นมีฝาปิดตัวนี้
อ๋อ
เอ่อฝาปิด ฝาเหล็กก้อนเหล็ก
ครับฝาปิด ฝาปิดเทิงๆกันบ่ครับฝาปิด
ฝาปิดจริง
แล้วได้ใส่อิหยังเพิ่มบ่ครับได้ใส่ขี้แกบบ่
ๆบ่
อ๋อ ไม่ได้ใส่แกบครับ
ฝาปิด แล้วก็ดินโอบน้อยๆ
อ๋อ
แล้วก็มีหม้อง
ครับ แล้วก็สิก่อไฟครับก่อไฟขึ้นแล้วก็เอาดินโอบว่าซั่นครับดินโอบจักหน่อยนะครับ ดินโอบจักหน่อยแล้วก็ ผ้า ผ้ามีฝาครับปิด นะครับ อันนี้ก็สิเป็นหูครับปองออก นี่ครับปองออก มันก็สิพ่นควันออกมาทางพี่แล้วครับ ครับใส่ เป็นบ่อซีเมนต์ครับ อันนี้คือเตาเผาถ่านครับสมัยใหม่เนาะครับเนาะอันนี้งัวนี่ครับพี่น้องงัวเราครับ คนละ ครับ กำลังงามครับ โอ้ อันนี้จากเดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกอันนี้ ได้
ตัวเนี่ย
ได้ได้เจ็ดเดือนแล้ว
อ๋อนี่เจ็ดเดือนแล้วครับนะครับ เจ็ดเดือนตัวผู้เลยครับจากเดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวผู้ได้ สองปีแล้ว
อ๋อ ตัวผู้สองปี อันน้อยๆนี่เด้ครับเนาะออกได้โดน
เออนี่หน่อยได้สองเดือน
อ๋อนี่สองเดือนพี่น้องเบิ่งใบหูนู้นคนละครับ พันอย่างครับเนี่ย
บาทสิ
พันบาทสินพี่น้องครับ คนละโอ้มีแต่หูยาวๆนะบางตัวนี้คนละครับ บางใบหูนู้นคนละครับ อืม ครับตัวนี้ตัวผู้นะครับเนาะเราสิขายอยู่ครับ พี่น้อง ผู้ใดสนใจนะครับเนาะสอบถามราคาใดด้วยครับเนี่ยสอบถามเราได้ พ่อแหล่บ้านเปื่อยเนาะครับเนี่ย พูดละ
เออมา
ใบหูเนาะพี่น้อง พูดละ โอ้
เบิ่งเหมือนกันมันเด่นเขาดู
มันธรรมดาเลยครับเนี่ย
โอ้ยเบิ่งมัน เอาท้ายเอาบอกนั่นดูคนน่ะ มัน เล่นได้เล่นนี้เท่า
นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ พันบาทซินนะครับเนี่ย
เออทุบ ออกมา
นะครับ อันนี้มีลูกป่ะครับเนี่ย
นี่
โอ้กำลังมีลูกครับ ได้ได้จากเดือนแล้วครับเนี่ย
ได้สี่เดือน
มีลูกได้สี่เดือนแล้วครับเนี่ย สำหรับงัว พันธุ์บราซิลนะครับนะ นี่น้อยๆครับ กำลังหนาฮักครับนะ
เบิ่งข้อหมูผม
ไปต่อไปเบิ่งคอกหมูครับพี่น้องละเอียดคอก ครับ โอ้โหละพี่น้อง อันนี้หมูน้อยแล้วเนาะครับ อันนี้หมูน้อยแล้ว อันนี้เป็นหมูแม่พันธุ์ครับคอกหมูแม่พันธุ์แล้ว หมูแม่พันธุ์นี่มีจากโตครับเนี่ยครับ มีทั้งหมด หกตัวครับ แม่พันธุ์ครับ หมูแม่พันธุ์มีทั้งหมดหกตัว ครับ แม่พันธุ์หกตัวอันนี้ก็จะเป็นคอกหมูรุ่นนะครับหมูรุ่นเราขายแล้วครับ
ขายหมดมื้อเช้านี้
ขายหมดแล้ว ขายมือเช้านี่ ครับ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เราเพิ่งจับขึ้นคอกนะครับเนี่ย จับขึ้นห้านครับ นะครับ นี่หมูรุ่นครับ อืมนี่ก็ไก่งวงครับอันนี้เป็นไก่งวง นะครับ มีตัวใดได้ทับไว้ป่ะครับเนี่ย
มีสองสามตัวทับไปแล้ว
อ๋อ นี่ครับอันนี้คือทับแล้วครับนะครับทับเราทับไว้แล้วครับ ครับ ครับ หมดละพี่น้อง ครับ อันนี้คือหมูน้อยนะครับเนี่ยออกลูกครับนะครับ นี่ มันเพิ่งออกลูกครับเนี่ย ไอ้ นี่ครับ อันนี้ได้จากตัวนะครับลูกมันเนี่ยครับ
ลูกเจ็ดตัว
ลูกได้เจ็ดตัวท่านครับนี่ อ้วนดีครับนะครับ แม่พันธุ์มัน ครับ โอ้ หามาอยู่อ่ะพี่น้องอาณาจักรหนองแต้ครับ นี่คือหนองแต้ ครับ มี ยังใส่พี่น้องเพิ่นเบิ้งอยู่บ่ครับเนี่ย
ก็มีเท่านี้แหละครับก็ แนะนำอย่างหนึ่งว่าถ้าผู้ใดไปเลี้ยงให้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ไร่อยู่นาก็ถ้ายุงหลายๆกับผมแนะนำให้ใส่เครื่องแบบนี้แล้วก็มียาตัวนี้
อ๋อ
ใส่บ่มีครับยุง ฉีด
อืมครับก็สิมียาที่ไว้
สองมือ
กำจัดยุงครับ
สองมือสามมือฉีดเท่านึง
อืมสองมือสามมือ
บ่แพ้บ่แพ้สัตว์ครับ
อ๋อ
ผมฉีดแล้วผมลองแล้วหมูผมมีลูกอยู่กะ บ่เป็นหยังงัวมีลูก อยู่ก็บ่เป็นหยัง
อืม
ใส่แล้ว
ครับ มันสัตว์บ่แพ้ครับฉีดได้สองมือสามมือก็ฉีดครับฉีดได้ต่ออีก ครับ นี่เป็นไก่น้อยแล้วครับกำลังบ่ เอาคือมีสองสองแม่ครับเนี่ยใส่
หมอน้ำกัน
โอ้เราปล่อยน้ำกันพี่น้องนี่ครับ ปล่อยใส่กันเลยบัดนี้ <laughs> อืม ครับ เอาคลิปนี้ก็สิ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสิได้ อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ สำหรับหนองแต้ อี พี สองนะครับเนาะ อันนี้เป็น อี พี สองนะครับตาเนาะ
ครับ
สำหรับ หนองแต้เนาะ ไอ อยากให้ตาบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า มื้อคลิปแรกก็บอกก็ละถ้าเพิ่นสิมามาอีกนะครับมาหามาเที่ยวน่ะ
ก็
ครับ
ถ้าว่าอยากมาก็ คือตรงมา บ้านเปียตำบลโนนกอก
ครับ
นะครับ อ่าหมู่สี่นะบ้านเปียตำบลโนนกอกนะครับ
ครับ
คือยังคำว่าอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ
ครับ
ถ้าว่าอยากแวะมาเล่นมาพักมาเซาก็คือมีหม้อง เบิ่งหม้องอิหยังก็คือจั่งเห็นนั่นแหละครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นเฮ็ด ใหม่ใหม่
ครับ
เพิ่ง เฮ็ดต้นไม้ต้นไหลอิหยังไว้นะครับก็บ่ได้ใหญ่ก็กำลังสิเริ่มต้น ได้
มันเจริญเติบโตนะครับเนาะ
กำลัง ถ้าปีสองปีข้างหน้าก็คือสิสมบูรณ์แบบอยู่
อืม
นะครับ
ก็สิใหญ่กว่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมสิขออนุญาตมาถ่ายทำอีกเนาะครับเนาะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีก
ครับ ค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ
ปีหน้า หรือว่ามีหยัง ที่ เป็นทีเด็ดนะครับใหม่ๆเดี๋ยวสิมา
ครับ แต่ว่าถ้าอยู่จั่งซี้ก็อยู่แบบสบายสบายครับบ่ได้ไปเดือดร้อนเอ่อเรื่องแนวอื่นนะครับนี่ผมก็อายุมา
อืม ครับ
หกสิบกว่าปีแล้วผมก็เลยมาอยู่ไร่อยู่นา
ครับ
ครับ
เบิ่งหน้าตาคนหกสิบดูครับพี่น้องมันคนมีความสุขครับเนี่ยครับ
ห้า สิบห้าปีแล้ว
หกสิบห้าปีเด้ครับเนี่ยเราก็ยังเบิ่ง
บ่ได้
บ่เฒ่าปานใดครับเนี่ยครับ
ครับ
คือมีความสุขนะครับเนาะมันก็สิเฮ็ดให้ร่างกายเรา บ่เครียดนะครับบ่มีโรคมีภัยหยังครับ
ครับ
ครับอันแม่แม่ติ๋วไปไสเนาะครับเนี่ย
มื้อนี้เลาไปเอาหลานอยู่บ้าน
อ๋อเราไปเอาหลานอยู่บ้านเนาะครับเนาะ
เขาอ่า ลูกเขามีธุระไปเขาก็เลยได้ไปเอาหลานให้เขาอยู่บ้าน
อ๋อครับ ครับอ่า ครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับนะผมกับพ่อแหล่ก็สิได้ขอขออนุญาตจากลาพ่อแม่พี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามให้ช่องผมนำเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ